สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะครับผม ตอนนี้จะเล่น Roblox ใน map ปลูกผักนะครับ ซึ่งอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เล่นกัน เราจะสร้าง map ส่วนตัวนะครับ นี่ครับ เราจะเล่นไม่เกิน 10 นาที นะครับ เข้าเลย ก็อาจจะมีเสียงรบกวนอยู่นิดหน่อยนะครับ เตรียมส่วนเรา รอมันรีก่อนนะครับ นะ โอเคครับ นี่ครับ มะพร้าวกับมะม่วง มะม่วงน่ากินจังเลย เก็บไปขายนะครับ เรามีตังค์อยู่ 3 ล้านนะครับ 3 ล้านบาท ได้เบรด เอาไปปลูกดีกว่า เอาไปปลูกก่อนนะครับ ปลูกไว้ไหนดี ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ดูซิว่ามีอะไรขายไหม ไม่มีของเลย มีแต่ของกำกำครับ มีแต่ของกำกำ ลูกคิดดูว่า เคยบอกใจ โอ้ย ไปเก็บมะม่วงกันนะครับทุกคน ไม่ใช่ ไปเก็บมะพร้าวนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เก็บองุ่น เฮ้ย ถูกแล้ว ซึ่งผมชอบหลงนะครับ ผมชอบพูดว่าเป็นต้นมะม่วงที่ไหนได้ เป็นต้นองุ่นนะครับ ก็ครับ ขอโทษขออภัยที่พูดผิดหรือพูดถูกนะครับ เก็บองุ่นเลย เนี่ย มะพร้าว โอ้โห มีสองต้นนะครับ ผมต้องรอ 2 วันถึงมันจะโตขนาดนี้นะครับ ไป มะพร้าวเนี่ยโตช้ามากเลย แต่ก็เหมาะสมกับราคานะ ราคาดี ดีจริง แค่ 100 กว่าบาทมั้งนะ ขึ้น อุ้ย โอ้ย โดดเหมือนกับออปปี้เลย เดี๋ยวจะไปเก็บมะพร้าว ครับ อุ้ย ตก ไม่ก็ไม่เก็บละ เก็บ เก็บไป เก็บ เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน เก็บไป สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่ โอ้โห ออกผลไวมากเลยครับ ใครมือใหม่ก็เก็บสตรอเบอรี่ จับ นี่ แวบ เก็บ เก็บไป เก็บไปเดี๋ยวนี้เลย เก็บไปเดี๋ยวนี้ เก็บเลย ซึ่งวันนี้น้องเราไม่ได้มาเล่นด้วยนะครับ เขาก็เลยคนเดียวไป ผมไม่บอกน้องๆเราอยู่ไหน <laughs> เอาไปขาย เต็ม อุ้ย ขายได้ต้นเป็นแสน ว้าว พี่ชายไม่ได้ขายไหม มันจะไม่รีอีกเหรอ อีก 28 วิ โอเค ไปนะครับ เก็บ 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 ต้อง 3 ล้าน ตอนนั้นน่ะ ผมจะเล่าทำไมถึงผมมีตัง 3 ล้านตอนแรก น้องเราให้แตงโมใช่ไหม แต่น้องเราไม่รู้ว่าฟ้ามันผ่าแตงโม น้องให้มาขายได้ตั้งเป็นแสน แล้วก็ได้ตังค์ 400,000 แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมเนี่ยครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีอะไรขาย อู้ แตงโม ไม่มีเห็ดขาย เห็ดขายครั้งเดียวผมก็ไม่เจออีกเลย ซื้อแตงโมไปปลูกดีกว่า แตงโม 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 แตงโมครับ แตงโมพี่เก้ มา เดี๋ยวปลูกก่อนนะครับทุกคน เก็บไป เฮ้ย เดินมาเก็บต้นมะพร้าวนี้เลย เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะครับ นี่ กระโดดไป กระโดดยากชิบหายนะครับ กระโดดยากชิบ โอ้ ฝนตก ฝนตกแล้ว ขึ้นยาก เฮ้ย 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 นี่ มาแล้ว ได้แล้วนะครับผม เก็บองุ่น ถ้าเรียกผิดเป็นมะม่วง ก็ขอโทษด้วยนะครับ องุ่น องุ่นจ้า องุ่น องุ่นนี่ก็ขายดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นองุ่นทองนี่ขายได้หลายหมื่น เก็บไปเลยนะครับ เก็บ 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 เก็บไว้ เก็บเธอไว้ในดวงใจ ต้นข้าวโพดมันโตช้ามากเลยนะครับ เราจะค่อยเดินนะครับ เดี๋ยวเราได้เล่นอีกนะ อ้าว ของเต็ม เอาไปขาย กดผิด เดี๋ยวไปกดเป็นอันที่สองนะ เอาไปดูขาย โอ้ ได้แค่ 20,000 อ่ะ โอ้ พี่เป้ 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 เป้ เป้ เก็บ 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 มา เก็บไปเลยนะครับ เก็บเลย เดี๋ยวเราตัดภาพไปก่อนนะครับ โอเค มาครับทุกคน เรามาเก็บมะพร้าวต่อนะครับ มะพร้าว เก็บไป จับ จับ โอเค เราไปต้นนั้น เดี๋ยว ผมรู้วิธีในการจับ ก็กระโดดไปไง ไม่ได้สิ เดี๋ยวลองอีกที เผื่อได้นะ ลองอีกที กระโดดไป นี่ของรีสต็อกเหรอ ของรีสต็อกโว้ย โอ้ ไปเก็บมะพร้าวก่อน ไม่ได้ เซลก็ไม่ได้ เราขอไปหาแล้วก็ไปดูของกันว่ามีของอะไรมาไหม อันนี้เราก็จะมาคลิปไม่นาน คลิปแค่ 11 นาทีนะ โอเค เจอมูลพี่เจมีขาย โอ้โห ข้าวโพดควายนะครับ 1,300 ผมไม่ต้องซื้อ เล่นเซิร์ฟส่วนตัวนะ เพราะมันจะได้ไม่ต้องมีคนมายุ่งนะครับ เก็บ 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 เก็บนะครับ เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆเลย เก็บเบอร์รี่ครับ เนี่ยมันนี่ครับ ข้าวโพดเรายังไม่โตเลยนะครับ ข้าวโพดโตช้ามากครับ เอ้ย ส่วนเราจะเน้นสตรอเบอรี่เป็นหลักนะครับ เพราะว่าสตรอเบอรี่สวนเราโคตรเยอะนะครับ มา เก็บต่อ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมาเลยก็คือ ให้ย่อยเลยจ้า ซ้ายขวา ดูดูคอ ซ้ายขวาซ้าย องุ่น เอ้ย องุ่น 220 เดี๋ยวครับ เอ้ย เอ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม เว้ย อันนี้ขายได้หลักหมื่นนะ เท่าที่ผมเคยขาย ก็ไม่รู้แหละ มันเลยหัวผมไปแล้ว มันกินผมไปแล้ว เออ ยังไม่กิน เก็บมะพร้าวตรงนี้ดีกว่า ระหว่างรอโต นี่ เออ เก็บ โอ้ย ขึ้นยากจัง กระโดดไป นี่เราไม่ขึ้นนะครับทุกคน โอเค ถึงแล้ว วันนี้จะได้เก็บมะพร้าวไหมนะ โอ้ โปรส่งมา เดี๋ยวค่อยอ่าน โปรส่งมาเดี๋ยวค่อยอ่าน เก็บยากจัง โอ้ย กว่าจะขึ้นมาได้ เหนื่อยจะตาย เว้ย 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 เก็บยากจริง เงียบ นี่เก็บได้แล้ว โอ้ โคตรยากเลย โอ้ ส่งมาอีกแล้ว ลายกลุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บให้ทุกคนดูว่า จะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ เมื่อมันสุกยังอะ นี่สุกแล้ว โอเค มา เดี๋ยวลองขาย ไม่ใช่ อย่าเพิ่งขาย เดี๋ยวตรวจสอบราคา ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นราคาหลักหมื่นนะ เอ้ย กดผิด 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 กดอันที่สาม ผมว่าราคาหลักหมื่นนะ เห็นไหม 50,000 ขายไปเลย โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องผมด้วย น้องผมชื่อไม่ได้ชื่อเดิม น้องผมเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว ผมจำไม่ได้ แมวใจสุขอะไรก็ไม่รู้นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องผมด้วยนะครับ สำหรับนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจ้า